ยกที่หนึ่ง แดงลูกฟลุ๊ค น้ำเงินสุดเท่ สุดเท่พิชิตมารนี่จากจังหวัดแพร่ จอมบูจอมดุดัน ชกที่ไหนนี่ไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมไม่เอาเปรียบผู้จัด สนุกทุกเมื่อสนุกทุกไฟ มา แข้งขวาหมายก้านคอเลยทีเดียว อ้าวแม่ โอ้โห นี่แหละครับเหลี่ยมมวยเหลี่ยมมวยไม่เจ็บแต่เขิน เดี๋ยวคอยติดตามคอยติดตามใครจะได้ ว่ากันอีกทีนึง ดูชั้นดูเชิงกันไปก่อน ยกแรกเท่านั้น แต่อย่าพลาดแต่อย่าเผลอ ถ้าหลุดถ้าหลวมเมื่อไหร่นี่มีสิทธิ์นอนเปลได้ทันที อ่า ว่ากันไปว่ากันไป ขวาที่หนึ่งสุดเท่ โอ้โห แม่หลบอย่างนี้
ไม่สวยไม่สวย
สายฝนนี่หัวเราะกากเลยทีเดียว อันนี้เป็นสไตล์ของลูกฟลุ๊ค
มาดูว่าลูกฟลุ๊ค วันนี้ทีมงานนี่ชายแดนเล็ก จิตอารียิมโยนันยะ นี่เจ้าของสีเสื้อโอ้โห แต่ว่าสุดเท่นี่ประเภท สิบหนึ่งยี่สิบหนึ่งนี่พลิกมาแล้วนะ
โอ้ประเภทที่ว่าคนต้องไม่เชื่อ
วันนั้นต่อยกับเพชรชมพูโอ้โห เพชรชมพูจะน็อกไม่น็อกแหละนะ
เรียกหาแทบไม่เจอเลยทีเดียวนะ
แต่วันนี้ดูแล้วดูแล้ว ไม่ใช่ของง่ายเลยนะครับ เสียบไม่เสียบเสียบไม่เสียบ ติด หมดยกหมดยกหมดยกนะครับ
อ่าผ่าน
อ่าน
วันที่สองเมษายนนะ
อ่า
ขอให้ไฟ
เป็นกีฬาลำปางคือว่าได้ลูกฟลุ๊คมานี่ ตัวหมดยกสี่นี่เป็นรองห้าหกสิบหนึ่งน่ะ ต่อยพลิก เลยชื่อลูกฟลุ๊คมาอ้าว
อันนี้คือความเป็นไปเป็นมาของชื่อนี้สำคัญแค่ไหน ชื่อนั้นสำคัญจะไหน
ต่อยต้องต่อยให้สนุกนะมวยนะครับบางครั้งบางทีขึ้นไปเต้นไปร้องไปคุยนี่ โปรโมเตอร์ไม่อยากจะจัดอ่ะ
มัน ต้อง ให้ท่านผู้ชมนี่ สะใจ
อ่า
แล้วก็ต้อง ดูแล้วมีแฟนคลับคอยติดตาม
ดูอย่างคู่เดชอารันเล็กกับเพชรเอกกิจอารียิมเนี่ย
อ่า
มาดูว่าปล้ำไหน ตีได้ไม่ได้สุดเท่ โอ้แข้งขวาไปก็ยังติด ลูกฟลุกลูกฟลุก มวยตั้งรับนี่ ตั้งรับต้องออกให้เห็นนะ บางครั้งบางทีนี่ต้อง อ้าวโอ้โหกระชาก ล้มกิ้งล้มหงายเหมือนกันนะครับทางด้านสุเทพ
อ่ายกสองเท่านั้น แม่สุดเท่นี่บอกตรงๆว่า สำหรับสุดเท่นี่
หนทางยังอีกยาวไกล ขยับ เปิดเกมนะครับขวาเตะไม่เตะสุเทพเอาโดนสะโดนขวาไปที ในอีกรอบหนึ่งใครเสียบใครนะครับ ลูกฟลุก รัดเราะไว้นะครับ เพิ่งจะยกที่สองเกม บนเวทีนี่ยังไม่ร้อนไม่ระอุ จังหวะยังไม่ให้ทั้งคู่นะครับ
ก็ดูกันไปก่อนใครหลุดใครหลายบท แม่ สุดเท่ในเล่นของมีคมแล้วตอนนี้ เอาแล้วศอกขวาทีหนึ่ง แม่ ฮิรันม้วนแผ่นดินลูกนี้ ศอกกลับของ สุเทพ โอ้โหแม่เอาแล้วสนุกแล้วอย่างนี้สนุกแล้ว
สุเทพบอก ลูกฟลุ๊คอย่าหนีดิแน่จริงอย่าหนี ลูกฟลุ๊คบอกไม่ได้หนีตั้งรับโต้อยู่แล้ว
มา ว่ากัน ซ้ายขวาเอา หมัดเท้าเข้าศอกบนเวทีแล้ว
โอ้ สุเทพสุเทพ เสียบ เสียบมาเสียบคืน เสียบด้วยขวาสุเทพ ลูกฟลุ๊คพลิกเอาทางด้านสุเทพนี่เทเก้ไปเลยนะครับ
ซ้ายทีหนึ่ง ขวาทีหนึ่งสุเทพ เสียบขวาทีหนึ่งลูกฟลุ๊ค สุเทพลูกฟลุ๊ค
ต้องอาจต้องเดินให้เร็วนะครับสุเทพนะครับ ต้องทำให้ลูกฟลุ๊คนี่ยุบให้ได้ย่นให้ได้ จังหวะฝีมือนี่อยู่กับ ลูกฟลุ๊คแน่นอน โอ้ยเสียบด้วยขวา โอ้โหโดนขวาโต้คืน
ว่ากันไปเสียบอีกทีหนึ่ง คนละที ลูกฟลุ๊คสุเทพ สุเทพขยับ เดินเข้าไป แทงอีกทีหนึ่ง ลูกฟลุ๊คเสียบไปคืนอีกทีหนึ่ง
ลูกฟลุ๊คนี่จังหวะฝีมือแพรวๆ เหลี่ยมตัวเชิงชกนี่ มาดูไหนในอีกทีหนึ่ง ต่างฝ่ายต่างเหน็บ เอาเอาเอาอย่าถอดอย่าถอดหัวนะ
ตี ตี
ดวลดวลกันที่วงในนะครับ ลูกฟลุ๊คดักแทงด้วยขวา สุเทพนี่ต้องประเภท ให้ถึงตัวตลอดนะครับ ถ้าไม่ถึงตัวแล้วนี่ ลูกฟลุ๊คนี่ออกจังหวะฝีมือนี่ เร็วกว่าด้วยนะครับ
คนละทีเสียบไปเสียบเข้าไป
โอ้โหต่างฝ่ายต่างเสียบ
ใครจะโดนใครอ้าว ตามกันต่อยกที่สี่ โอ้โหแม่ลูกนี้ไม่เจ็บแต่เขิน สุดเท่ขยับเข้าไปชกซ้ายชกขวา แลกแทงกันไปเสียบกันไปโอ้โห แลกกันไปเสียบกันไปเสียบอีกทีหนึ่งคนละทีสองที สุดเท่ ลูกฟลุกสุดเท่ลูกฟลุก โอ้โห อ่าแยกก่อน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  โอ้โห เสียบอีกทีคนละที ลูกฟลุก สุดเท่ มาตั้งกำแพงรอ เสียบอีกทีคนละทีเสียบ สุดเท่ลูกฟุก โอ้โห นิ้วเทวดาชี้กันหมด แดงน้ำเงินว่ากันไป แยกก่อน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  ยกที่สี่แม่ชนเดินเข้าไป ชกซ้ายทีชกขวาที สุดเท่ ลูกฟุก ลอกอีกทีหนึ่งลูกฟุกสุดเท่ตีที ตีทีหนึ่งลูกฟุกหมดยกที่สุดท้าย ตามกันต่อ สามนาที อุ้ยแม่แลกศอกกันคนละที ยกสุดท้ายแล้วมวยคู่รองคู่เอก แม่นี่นะครับจอมบูจาก เมืองแพร่ ฝ่ายน้ำเงินนี่สุดเท่พิชิตมาร เดินชนนอกไม่สนชนในอย่างเดียว ชกอย่างนี้รายการรอเพียบ สำหรับสุดเท่ มีเชิดกองรัวโค้งสุดท้าย หมดยกสุดท้าย ฝ่ายแดง ลูกฟลุ๊คมอราชภัฏลำปางกำชัยชนะกลับบ้านไป ครับทีมงานมราชภัฏลำปางก็โห